สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้อง ยังใส่ใจกันต่อไปสำหรับกรณีที่ผู้จัดการคุณบิณฑ์บันลือฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ว่าบ่ได้มีการรับเปิดรับบริจาคใดๆนะคะ กะจาก อี พี ที่แล้วที่เฮาเว้ากันไปว่าได้มีหมอลำท็อปหนึ่งได้เอาบัญชีมาบริจาค เออ มาเปิดรับบริจาคโดยเป็นชื่อของคุณบิณฑ์บันลือฤทธิ์นู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่น และหลังจากนั้น อันพ่อปูพี่น้องจ้าพ่อปูจ้าพ่อปูก็ออกมาบอกว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจและมีการคุยกับผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นแล้วเสร็จสรรพอะไรประมาณนี้รอฟังพรุ่งนี้จะแถลงการเนาะค่ะ บัดที่นี่สาเลยาสารแน่กับบอปล่อยเวลาศูนย์เปล่านะคะกับไปนำเบิงคอมเมนต์ใดๆจากใต้โพสต์ของผู้จัดการต่ายนะคะเออก็มีทั้ง คนบอกว่าไม่ได้รับบริจาคนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปก็เลยไปสารแนอีกถึงบัญชีบัญชีนี้เป็นชื่อคุณบิณฑ์บันลือฤทธิ์เป็นบัญชีออมทรัพย์ ถ้าตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรณีน้ำท่วมเมืองอุบลตอนนั้นน่ะ เพิ่นใส่บัญชีนี่รับบริจาคนะคะเพิ่นใส่บัญชีบัญชีนี่รับบริจาคโดยเป็นบัญชีออมทรัพย์เออส่วนเรื่องบัญชีส่วนตัวเอียงกะปล่อยไปอันนั้นอีกเคสกรณีหนึ่งเนาะเฮามาสาวเรื่องบัญชีนี้ก่อนดีกว่าก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลจากไปค้นหาสารแหนมาจนตาเหลือกตาส้นนะนะคะพี่น้องค่ะ เริ่มแรกของน้ำท่วมเมืองอุบลปีหกสองเพิ่นใส่บัญชีตัวนี้รับบริจาคในช่วงแรกแต่ที่นี่ปรากฏว่าคุณบินเห็นว่าการเบิกจ่ายเงินมีปัญหากับระบบกับการทำธุรกิจธุรกรรมเพราะมันเป็นบัญชีออมทรัพย์แม่นบ่ บานเพิ่นเลยเปลี่ยนมาเป็นบัญชีกระแสรายวันอีกบัญชีหนึ่งณตอนนั้นที่มียอดเงินสี่ สี่ร้อยยี่สิบสองล้านหรืออะไรไปหาค้นดูข่าวเก่าๆนะคะโดยเปลี่ยนมาใส่บัญชีกระแสรายวันนู่นนั่นนี่ว่ากันไปซึ่ง เฮาก็บ่ทันได้รู้ดอกว่ามื้ออื่นทางใดสิเว้าว่าจังใดแต่ตามเฮาก็ยึดเอาตามที่อันผู้จัดการคุณบินมาโพสต์แม่นบ่พี่น้องจ๋าเออซึ่งสมมุติว่า เพิ่นให้บัญชีออมทรัพย์นี่มารับบริจาคอีหลี เอา หรือเพิ่นบ่ได้ใส่บทเรียนจากกรณีน้ำท่วมเมืองอุบลมาที่แล้วมาใส่ตีคือให้บัญชีออมทรัพย์คือเก่าอันนี้คือคำถามที่หนึ่งนะคะเพิ่นสิบ่ไหวโตเลยตีว่าจะไม่ใช้บัญชีกระแสรายวันมันจะได้มีปัญหาน้อยกว่านู่นนั่นนี่ส่วนเรื่องกรณีบัญชีส่วนตัวตัดออกไปก่อนนะคะตอนนี้เรามาเมาท์มอยเรื่องว่าเอา สรุปว่าหมอลำ สาวนี่มีการติดต่อหรือบ่ติดต่อซึ่งเพิ่นสิเว้ามื้ออื่นเฮาก็บ่รู้ดอกว่าจังใดเพิ่นอาจสิมีสัมพันธ์ส่วนตัว something กันหรือเปล่าเออเฮาก็บ่รู้แต่ว่าด้วยประเด็นสองประเด็นเมื่อผู้จัดการออกมาพูดแบบนี้อ่ะคือมันบ่สอดคล้องกันไงหรือว่าสื่อสารกันบ่ตรงกันบ่หรือจังใดแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้าเราก็ใส่ใจกันต่อไปตามประสาสายสารแน่เนาะอืมเผือกคักเผือกแน่เผือกเรื่องชาวบ้านนี่เสือกอีหลีข่อยนี่ละ จ้าผู้ใดก็อยากรู้อยากเห็นเนาะบางคนก็ว่า จะไปยุ่งอะไรวุ่นวายกับเขาไม่ได้ร่วมบริจาคนู่นนั่นนี่ อันพี่น้องจ๋าตู้ฉันกับบริจาคเด้อเด้ออย่าว่าบุญบาป แต่ไม่ได้ไปไอ้นี่เนาะอืมก็รวบรวมกันจากเงินรอบที่เหลือนั่นแหละ อันยังผู้ใดที่เพิ่นบริจาคเอง ดาราหรือว่าคนดังน่ะ แม้กระทั่งชมพู่อารยา เพิ่นก็บริจาคหนึ่งล้านบาทผ่านองค์กรทำดีไปเลย ไม่ต้องมาเปิดรับบริจาคนู่นนั่นนี่เด้บ่เอาอันนี้เขาเจ้าของแน่แม่นบ่ล่ะเออคนเขาสลาดเขาก็เสียจังสันเขาสิบ่เอาภาระพวกนี้เขามาพัวพันหมอลำสาวนี่ก็อันบทเรียนหนึ่งบทเรียนสองบทเรียนสามแล้วก็ยังบ่แล้วนะคะก็ยังมาอันเข้าใจอยู่ว่า ก็เข้าใจแหละว่าด้วยถือใจซื่อบริสุทธิ์หรือใด ๆ แต่บางที่เขาเฮาเว้ากันมาแต่โดนละเนาะว่าความรอบคอบน่ะเป็นศูนย์เฮ็ดหยังนั่นน่ะ อืม บ่ต้องอยากได้หน้าได้ตาขนาดนั้นดอก มันยากเจ้าของพี่น้องเอ่ยเออ ถ้าเป็นสายอันนี้ก็สิว่า เอ้ย อันมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำรู้ได้จังใด <laughs> รู้ได้จังใดก็ให้เว้าในแม่ตัวเนาะพี่น้องเนาะคู่หมื่นมันแฮงมิดแฮงหลายเนาะอืม มิดจัดมิดจอดเอียงก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะจ้าอืมก็มาเว้าสู่กันฟังก็ไปตามเกาะติดสถานการณ์ล่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าพอปูออกหนามาเลยได้ปูบอกว่า มีการติดต่อนู่นนั่นนี่แต่รอแถลงการณ์พรุ่งนี้ผู้ใดเขียนรถผ่านหน้าบ้านข่อย อัน มื้ออื่นสิแถลงการณ์ว่าสั่นอืมเฮาก็ไปตามจอบเบิ่งต่อไปพี่น้องจ้าได้ข่าวใหม่เขาสิมาอัปเดตสู่หมู่เจ้าฟังเด้อ หันละจ้า ไปตอนนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ รอดูกันต่อไปนะคะ ขอกระสิไปจอบเบิ่งโตเกียวมิวสิกคือกันตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย